อืม
ถ้าย้อนกลับไปสมัย
อืม
นายก พลเอกประยุทธ์นะ
อืมอืม
ท่านโดนเรื่องขี้หมูราขี้หมาแห้งเรื่องที่ไม่เป็นความจริงอะ
อืมอืม อืม
แต่ท่านไม่เคยตอบโต้แม้แต่นิดเดียวเลย
อืมอืมทั้งที่หนักมาก
หนักมาก
เออ
และที่สำคัญคือมันไม่เป็นความจริงและสองไอ้คนที่วิพากษ์วิจารณ์เนี่ย
อืม อืม
คำพูดเหล่านั้นเนี่ยมันไปสร้างความปั่นป่วนเกิดขึ้นในสังคมด้วยซ้ำ
อืม อืม
ถ้าในกรณีนั้นเนี่ยท่านนายกก็จะให้ทีมโฆษกไปชี้แจงแล้วจบแต่ถ้ามันเป็นเรื่องของการ
อืม อืม
ปะทะหรือวิจารณ์ส่วนตัวเนี่ย
อืม
ท่านไม่ยุ่ง
อืม
ถือว่ามันเป็นเสรีภาพในการแสดงออก
อืมอืม
ใครจะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยนั่นเป็นเสียงสังคมจะตัดสินเอง
อืม อืม
แล้วการที่จะไปต่อปากต่อคำเนี่ย
อืม
ไม่ ในเรื่องที่มันไม่ได้เป็นประโยชน์กับบ้านเมืองเนี่ย
อืมอืม
ทำไปก็ไม่ได้อะไรอะ
อืม